สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูบอนสีอีกหนึ่งตัวนะคะ บอนสีตัวนี้เคยมีราคาแพง ราคาสูงมากๆอยู่ ช่วงปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเมื่อ ท้ายๆปีนะคะ นี่นะคะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่า ณ เมืองนนท์นะคะ ณ เมืองนนท์เนี่ยตัวแท้จะมีสีออกแดงนะคะ แดงแล้วก็ด่างชมพู อาจจะมีเหลืองปนบ้างนะคะ คือด่างหลายสีอะค่ะ แต่วันนี้เรามีตัวแผลงนะคะ ตัวนี้ณเมืองนนท์แผลงเขียวนะคะ แล้วก็ด่างด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ณเมืองนนท์นะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จริงๆเป็นไซส์เดียวกันเลยนะคะ ก็คือไซส์เดียวกันกับอีก4ต้นนี้เลย แต่ว่าต้นนี้คือเอามาใส่กระถางใหญ่ไว้ น้องก็เลยดูจะโตกว่าทุกต้นนะคะ ก็คือที่เอามาใส่กระถางใหญ่ไว้นี่ก็ จะไว้ตั้งแม่ แล้วก็ เอาไว้ให้ลูกค้าได้ดูนะคะว่า คือบอนด่างเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องด่างสวยตั้งแต่เล็ก แล้วก็จะ ด่างสวยไปเรื่อยๆ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ด่างน้อย แต่ก็ยังเปิดมาด่างสวยเห็นไหมคะ บอนสีที่ด่างประมาณนี้นะคะ เหมาะกับการเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะคะ ใครที่ อยากได้ไปตั้งเป็นแม่พันธุ์เหมาะมากเลยนะคะ คือน้องด่างแต่ก็มีเขียวเยอะ แบบนี้คือจะเลี้ยงได้โตไวค่ะ ถ้าจะเอาหน่อก็ได้เร็ว ถ้าจะผ่าหัวก็หัวโตแล้วก็โตเร็วนะคะ นี่นะคะ ณ เมืองนนท์นะคะ อันนี้เป็นไซส์เดียวกันนะ นี่นะคะ ก็คือเห็นไหมคะ ใบ แรกๆก็คือด่างแค่ใบเดียว นี่นะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเปิดมาเรื่อยๆนะคะ เปิดด่างสวยมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือ ตั้งไว้ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ว่า ด่างประมาณนี้ก็สามารถด่างสวยได้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ทีละต้นนะคะ เรามีมาแบ่งกันทั้งหมด4กระถางนะคะ เริ่มต้นที่กระถางแรกเลยนะคะ ไซส์นี้ วันนี้เรามีโปรพิเศษนะคะ ต้นละ170 บาทส่งฟรีนะคะ 170 บาทส่งฟรี ไม่ได้ไซส์เล็กนะคะ นี่นะคะ ล้นกระถางมาก 170 บาทส่งฟรีนะคะ มีทั้งหมด4กระถาง นี่กระถางแรก ที่2 กระถาง3 กระถาง4ค่ะ นี่นะคะ มีทั้งหมด4กระถางนะคะ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ เราขึ้นไว้ให้นะคะ คลิปต่อไปที่สวนจะพาไปดูบอนสีตัวไหนจะมีบอนสีด่างมาแบ่งเพิ่มเติมอีกไหม หรือว่าจะพาไปชมสวนไหน อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวนศศิภาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมโทรมานะคะ ณ เมืองนนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ